ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสองคนผัวเมียคู่หนึ่ง มีลูกเล็กอยู่หนึ่งคน อยู่ในวัยกำลังน่ารัก เรียนรู้ได้เร็ว เห็นอะไรก็พูดแจ้วแจ้ว เป็นที่รักของพ่อกับแม่มากนัก แต่ครอบครัวนี้ยังมีพ่อของภรรยาหรือตาของเด็กน้อยมาอาศัยอยู่ด้วย แต่ว่าพ่อตาคนนี้เป็นคนที่ขี้บ่นพูดมาก พูดได้ทั้งวันบ่นได้ทั้งวัน ลูกเขยก็รำคาญพ่อตามาก จึงบ่นกับเมียว่า เฮ้ย พ่อน่ะ ขี้บ่นพูดมาก มีแต่หาเรื่องมาด่ามาว่าพี่ พี่ไม่ชอบเลย น่ารำคาญจริงๆ พี่จะเอาพ่อไปปล่อยป่าแล้วนะ ฝ่ายเมียก็ไม่กล้าขัด เพราะว่ากลัวและตามใจผัวของตนเองมาโดยตลอด ฝ่ายคนที่เป็นสามีนั้นจึงไปจ้างชาวบ้านให้สานก๋วยหรือกระบุงใบใหญ่ พอให้ใส่คนเข้าไปได้มาหนึ่งใบ พอเอาก๋วยเข้ามาไว้ในบ้าน ลูกชายก็มายืนเมียงเมียงมองมองดู คนเป็นพ่อก็ไม่กล้าเอาพ่อตาไปใส่ไว้ในก๋วย เพราะกลัวว่าลูกจะเห็น กะว่ารอจนลูกหลับไปก่อน แต่ลูกก็ไม่หลับสักที ได้แต่นอนเล่นอยู่ในห้อง ส่วนพ่อทนไม่ไหว ก็เลยไปอุ้มพ่อตาที่กำลังหลับอยู่ในห้องนอนมาใส่ไว้ในก๋วย พ่อตารู้ตัวก็เอะอะว่า เฮ้ย จะทำอะไรกันนี่มึงจะเอากูไปไหน ลูกเขยตอบด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่า ก็จะเอาไปปล่อยป่านะสิ อยู่บ้านก็พูดมากปากไม่ดี บ่นทั้งวัน ด่าว่าผมทั้งวัน ผมจะเอาพ่อไปปล่อยป่าแล้ว ทั้งพ่อตาและลูกเขยต่างก็ทะเลาะกันเสียงดัง จนลูกชายตัวน้อยลุกขึ้นมาดู เห็นพ่อกับแม่ของตนกำลังยื้อยุดกันจะอุ้มตาใส่กระบุง จนกระทั่งจับตาใส่ลงไปในกระบุงสำเร็จ และพ่อก็กำลังแบกกระบุงใส่บ่าออกไปนอกบ้าน ลูกชายเห็นอย่างนั้นก็ตะโกนเรียก พ่อพ่อ เด็กน้อยตะโกนเรียกอยู่อย่างนั้นจนพ่อกับแม่หันมา แล้วถามว่าเรียกทำไมนักหนา ลูกชายจึงตะโกนตอบไปว่า ถ้าพ่อเอาตาไปปล่อยแล้ว พ่อเอากระบุงกลับมาให้ผมด้วยนะ พ่อสงสัยเลยไปถามว่า จะเอาไปทำไม ลูกก็ตอบว่า ก็ถ้าพ่อแก่เหมือนตา ผมก็จะเก็บเอาไว้ใส่พ่อไปปล่อยป่าบ้างนะสิ พ่อกับแม่ของเด็กน้อยได้ยินดังนั้นก็เข่าอ่อน รู้สึกสำนึกผิด จึงอุ้มพ่อกลับเข้ามาในบ้านเหมือนเดิมแล้วก้มกราบขอขมา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าพ่อตาจะบ่นหรือพูดมากอย่างไร คนเป็นพ่อก็จะพยายามทำใจเสีย ไม่คิดว่าจะเอาพ่อตาไปปล่อยอีกเลย นิทานที่ฟังจบลงไปนั้น เป็นผลผลิตของโครงการการผลิตคลิปเสียงนิทานพื้นบ้าน และคำศัพท์สำนวนล้านนา เพื่อเผยแพร่บนสื่อออนไลน์และสื่อวิทยุ ของโครงการจัดตั้งศูนย์ล้านนาสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากยุทธศาสตร์ที่สามเชิงรุกด้านล้านนาสร้างสรรค์ เฮายังมีนิทานม่วนๆแหมหลายเรื่องให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า